ณ เกาะแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก เกาะนี้นั้นอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินมากพอประมาณ มีโรงแรมหรูขนาดที่โรงแรมหกดาว มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสำหรับรับลูกค้าทั้งขาไปจากฝั่งและขากลับจากฝั่งเลยทีเดียว ที่เกาะแห่งนี้นั้นนอกจากจะมีโรงแรมระดับหกดาวแล้ว ยังมีโรงแรมสี่ดาว ระดับสามดาว และไปจนถึงบังกะโลธรรมดา การเดินทางส่วนใหญ่นั้นจะไปทางเรือสปีดโบ๊ท หรือหากเป็นเรือไม้หรือเรือประมงอาจจะใช้เวลานานเกินสี่ชั่วโมงเลยทีเดียว หากเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงโดยประมาณ เป็นเกาะที่มีชายหาดสีขาว สวยงาม ฤดูกาลท่องเที่ยวจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนเมษายน นักท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวต่างชาติ มีนักท่องเที่ยวคนไทยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องเล่าก่อนนอน นำเสนอ นวลจันทร์ ผีปอบเขมร ที่เกาะแห่งนี้ ส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวกัมพูชาซะส่วนใหญ่ที่มาทำงาน และโดยมากจะเป็นแรงงานเถื่อนที่คนกัมพูชานั้นลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย ที่โรงแรมระดับสี่ดาว ณ เกาะแห่งนี้มีพนักงานสาวสวย ผิวพรรณดี ชาวกัมพูชากำลังเสิร์ฟข้าวผัดสับปะรดสองที่ให้กับลูกค้าชาวต่างชาติ เป็นร้านอาหารในโรงแรมหรู ลูกค้าที่นี่จะไม่ค่อยพอใจในการให้บริการของนวลจันทร์มากนัก เพราะเธอนั้นไม่ค่อยจะสบตาและไม่ค่อยยิ้มแย้มกับลูกค้า แต่โดยรวมๆแล้ว การทำงานของเธอก็พอใช้ได้ ไม่ได้แย่อะไร ที่เกาะแห่งนี้ส่วนใหญ่โรงแรมที่นี่จะมีที่พักสำหรับพนักงาน นวลจันทร์เธออาศัยอยู่ในตึกที่พักพนักงานที่ทางรีสอร์ทนั้นมีไว้ให้ นวลจันทร์เพิ่งจะมาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนี้ได้เพียงหนึ่งอาทิตย์ อาหารที่รีสอร์ทจะมีให้พนักงานทั้งสามมื้อต่อหนึ่งวัน เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้เงินกันเลย แต่เมื่อสวัสดิการที่ทางรีสอร์ทนั้นมีให้ ทั้งอาหารและที่พักนั้น เงินเดือนจึงไม่ค่อยสูงมากนัก ในบางมื้อของอาหาร หากพนักงานอยากกินอาหารตามร้าน หรืออยากทำกินเอง ก็ย่อมทำได้ ที่พักพนักงานนี้อยู่อีกฝั่งของรีสอร์ท ฝั่งทะเลจะเป็นฝั่งของรีสอร์ท ส่วนที่พักของพนักงานจะต้องข้ามถนนมาอยู่ฝั่งภูเขา และที่พักอยู่ติดกับป่าเขตอุทยานแห่งชาติ ก็คือที่พักพนักงานของรีสอร์ทแห่งนี้นั่นเอง ลุงแก้ว พนักงานคนสวนของรีสอร์ทแห่งนี้ แกเป็นคนอีสาน ชอบการเลี้ยงไก่ชน แกจึงเลี้ยงไก่ชน และเลี้ยงไก่บ้านร่วมด้วย โดยลุงแก้วจะขังไว้ในสุ่มในตอนกลางคืน ส่วนในตอนกลางวันนั้นจะปล่อยไก่ให้หากินเอง ซึ่งบางทีไก่ลุงแก้วก็หายไปบ้าง อาจจะหลงเข้าป่าไป หรือบางครั้งก็มีคนขโมยไก่ไปทำกินบ้าง ซึ่งก็นานๆที แต่วันนี้ก็เช่นกัน ไก่ของลุงแก้วนั้นหายไปหนึ่งตัว ลุงแก้วได้ไปปล่อยไก่ออกจากสุ่ม ก่อนที่แกจะไปทำงานในเช้าของวันนี้นั่นเอง ลุงแก้วแกจำได้ว่าไก่นั้นหายไปหนึ่งตัว ลุงแก้วนั้นมั่นใจว่าต้องเป็นพนักงานที่อาศัยอยู่ในที่เดียวกัน เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้า ลุงแก้วจึงมั่นใจว่าเป็นพนักงานในรีสอร์ทเดียวกัน และพักอยู่ตึกเดียวกัน ในวันนี้ลุงแก้วไปทำงานสาย เพราะมัวแต่เดินหาหลักฐานว่าใครที่ทำอาหารเช้ากินเองในวันนี้ ห้องที่โดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ ก็คือห้องของคนที่มีวันหยุดในวันนี้ เพราะจะมีเวลาทำกับข้าวกิน ลุงแก้วเดินสำรวจทุกห้องในสามชั้นนี้ ว่ามีใครทำอาหารกินไหม แต่ก็ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครทำอาหารกินเองเลยในวันนี้ ลุงแก้วจึงเดินหา จนเดินลงมาที่ตึกชั้นล่าง แกก็ได้กลิ่นเหม็นทางด้านหลังของตึก เมื่อลุงแก้วยืนอยู่ด้านล่างของตึก จึงสำรวจ และดมหากลิ่น ว่าที่มาของกลิ่นนั้นมาจากไหน กลิ่นเน่าเหม็นคล้ายซากไก่ที่กำลังจะเริ่มเน่า ลุงแก้วได้กลิ่น จึงเดินตามหาที่มาของมัน ไม่นานเลย เห็นซากไก่ที่นอนแห้งตาย ตายท้องโบอยู่ที่หลังตึก เป็นทุ่งหญ้ารก และหญ้านั้นขึ้นสูง ลุงแก้วจึงเดินไปหยิบซากไก่นั้นมาดู เห็นท้องไก่นั้นโบ ตับไตไส้พุงได้หายไปหมด ลุงแก้วรู้ได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่ฝีมือของคนอย่างแน่นอน คนที่ไหนจะควักเอาแต่ไส้ไก่ออกไปกินแบบนี้ ลุงแก้วจึงรีบไปทำงานตามปกติ แต่ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟัง เพราะลุงแก้วนั้นตั้งใจจะจับขโมย ไม่ให้เจ้าของเจ้าตัวนั้นรู้ตัวซะก่อน ในคืนต่อมา ลุงแก้วได้ซุ่มมองไก่ของแกจากทางด้านหน้าต่างของห้องพัก จนดึกดื่น แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ห้องของลุงแก้วอยู่ชั้นล่าง แกจึงเลี้ยงไก่ไว้หลังห้อง ซึ่งพอมีพื้นที่ว่างอยู่ ขยันถางหญ้าให้โล่งเตียน ให้ไก่ได้มีพื้นที่หากินก็เป็นพอ ลุงแก้วทิ้งตัวลงนอน จากความเหนื่อยล้า จากการทำงาน และยังจะมาคอยจับขโมยไก่จนดึกดื่นอีก แกเพลียจนหลับไปในที่สุด ลุงแก้วหลับไปได้ไม่นาน ยังไม่ทันจะหายเหนื่อย ก็ได้ยินเสียงไก่ร้องกระโตกกระตากอยู่หลายๆตัว เหมือนไก่นั้นกำลังตื่นกลัวอะไรบางอย่าง ลุงแก้วจึงรีบลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่าง ก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ลุงแก้วรีบคว้าไฟฉาย แล้วเดินย่องออกไปจากห้องพัก ค่อยๆย่องไปดูที่สุ่มไก่ ไปใกล้ๆ ก็เห็นร่างตะคุ่มนั้นกำลังจะวิ่งหนีออกไปจากสุ่มไก่ แกจึงเปิดไฟฉายในทันที กะว่าจะจับขโมยให้ได้อย่างคาหนังคาเขา แต่พอเปิดไฟฉายขึ้นเท่านั้น เงาตะคุ่มที่เห็นนั้น กลับเป็นร่างใหญ่ของหมาดำ ตัวเท่าวัวแรกรุ่น ตัวอ้วน ดวงตาสีแดงฉาน เมื่อมันหันมามองกระทบกับแสงของไฟฉาย ในปากของหมาดำตัวใหญ่ตัวนั้น ได้คาบไก่ของแกเอาไว้ แล้ววิ่งหนีเข้าไปหลังตึกที่มีหญ้ารกทึบ แล้วจึงหายไปในความมืด ลุงแก้วเห็นเช่นนั้นก็ตกใจกลัว มือและขาแข็งทื่ออยู่สักพัก ลุงแก้วไม่สามารถขยับแขนและขาได้ เนื่องจากแกไม่เคยเจอหมาดำที่ตัวใหญ่เท่านี้มาก่อน จึงเรียกให้คนมาช่วย มีลุงดำ พนักงานคนสวน และน้องเด็กเสิร์ฟได้วิ่งมาดูลุงแก้ว ลุงแก้วจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทั้งสองได้ฟัง หมาดำ หมาดำมันมาคาบไก่ลุงไป ตัวมันใหญ่เท่าวัวเลย ดวงตากลมโตสีแดงฉาน ปอบ ต้องเป็นปอบแน่ๆ พวกเราต้องระวังตัวให้มาก หากไก่มันหมดแล้วแล้วก็ มันอาจจะเล่นงานพวกเราแทน เสียงของลุงดำพูด ลุงต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าแผนกก่อนนะครับ แล้วหัวหน้าแผนกจะรายงานผู้จัดการ พวกเราจะได้หาทางออกกัน ทั้งสามพูดคุยกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้านอน เมื่อลุงแก้วได้นำเรื่องที่มีผีปอบไปเล่าให้หัวหน้าแผนก และเล่าให้ผู้จัดการฟัง พวกเขาไม่เชื่อ และได้เชื่อว่าลุงแก้วนั้นเมาไปเอง ลุงแก้วแกโมโหมาก แกจึงรอเลิกงาน แล้วจึงจับไก่ไปขายจนหมด เพราะดีกว่าจะปล่อยให้ปอบมันกินจนหมด แต่พนักงานส่วนใหญ่จะเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีปอบ เพียงแต่พวกเขาไม่รู้ว่าใครที่เป็นผีปอบ ป้านางอาการเบาหวานนั้นกำเริบ ป้านางอยู่ห้องพักเดียวกันกับลูกสาว เมื่อป่วยหนักก็ไปทำงานไม่ไหว จึงนอนพักอยู่ที่ห้องคนเดียวในตอนกลางวัน นวลจันทร์ขอหัวหน้าแผนกเพื่อมานอนพัก เพราะอ้างว่าท้องเสียและอ่อนเพลียมาก นวลจันทร์เดินเลียปากตั้งแต่ยังไม่ถึงห้องพัก เมื่อมาถึงที่พักพนักงาน นวลจันทร์ไม่ได้ไปที่ห้องของตน แต่กลับไปเคาะห้องของป้านางแทน ป้านางคะ ป้านาง ช่วยเปิดประตูให้นวลทีค่ะ มีอะไรหรือหนูนวล เปิดประตูให้นวลเข้าไปที่ห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวนวลมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ป้านางจึงค่อยๆพยุงกายที่อ่อนเพลีย เพื่อมาเปิดประตูให้กับนวลจันทร์ นวลจันทร์เมื่อเข้าไปในห้องได้แล้ว ก็ล็อกประตูพร้อมแลบลิ้นยาวๆ ลิ้นได้เลียฝีปากไปมาอย่างหิวโหย ตอนนี้น้ำเสียงของนวลจันทร์นั้นได้เปล่งออกมาไม่เหมือนเดิม เป็นอาหารให้ข้าซะนะ <laughs> ป้านางยังไม่ทันจะได้กรีดร้องอะไรออกมา นวลจันทร์ก็ได้คล่อมร่างของป้านางให้ล้มลง มีเพียงเสียงโอ๊ยเพียงครั้งเดียว แล้วนวลจันทร์ก็ใช้มือและเล็บที่คมนั้น คว้านท้องป้านางอย่างรวดเร็ว และรีบควักไส้ออกมากินอย่างหิวกระหาย ป้านางนอนตาย อ้าปากค้าง ดวงตานั้นเบิกโพลง แล้วนวลจันทร์ก็รีบไปล้างหน้าล้างตัวในห้องน้ำซะก่อน ก่อนที่จะเผ่นเข้าห้องตนไปในทันที พอตกเย็น ลูกสาวป้านางเลิกงานกลับมา เมื่อเปิดประตูออก ก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อกลิ่นคาวเลือดนั้นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณห้อง ภาพตรงหน้าคือ แม่ของตนนั้นนอนตายอย่างน่าสยดสยอง ที่ท้องของแม่นั้นเต็มไปด้วยเลือด ซึ่งเป็นบาดแผลที่ใหญ่โตมาก เลือดได้ไหลนองมากองอยู่เต็มพื้นห้อง เธอจึงกรีดร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ ทุกคนที่รีบวิ่งมาดู เห็นสภาพศพก็ลงความเห็นกันว่าเป็นฝีมือของผีปอบอย่างแน่นอน ประจวบเหมาะกับลุงแก้วนั้นเลิกงานมาพอดี ลุงแก้วจึงได้เล่าเรื่องที่ตนนั้นได้พบเจอผีปอบที่มาลักขโมยกินไก่ของตนให้กับทุกคนได้ฟัง ก่อนหน้านี้โรงแรมเราไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ น่ากลัวจังเลย มันต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ หรือไม่ก็เป็นแขกที่มาพักที่โรงแรมแน่ๆเลย เสียงปลาง พนักงานบาร์เทนเดอร์ พูดพร้อมกับมองไปที่นวลจันทร์ ซึ่งนวลจันทร์ได้มายืนมุงดูศพป้านางด้วย แต่ก็ต้องตกใจและรีบหลบสายตาในทันที เพราะปรางนั้นกลัวแววตาของนวลจันทร์ที่มองปรางสีหน้าไม่พอใจ และดวงตาของนวลจันทร์นั้นน่ากลัวยิ่งนัก ฉันว่าตาของนวลน่ากลัวนะปราง แวว พนักงานเสิร์ฟเอ่ยขึ้น ฉันกลัวว่าแวว ฉันว่าน่าสงสัยนะ เพราะนวลจันทร์เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้อาทิตย์เดียวก็เกิดเรื่องเลย ปรางพูด ระหว่างที่ทั้งสองนั้นสนทนากัน พนักงานคนอื่นๆที่ได้ยิน จึงแสดงความคิดเห็นว่า เห็นด้วย นวลจันทร์ทนดูสายตาของหลายๆคนไม่ได้ที่จับจ้องมาที่เธอ เธอจึงรีบเดินหนีออกไป เมื่อนวลจันทร์เดินออกไปไม่นาน ก็มีเสียงเสียงหนึ่งได้เอ่ยขึ้นว่า ฉันว่านวลจันทร์น่าสงสัยที่สุด ทุกคนสังเกตแววตาของนวลจันทร์สิ น่ากลัวชะมัดเลย ไม่เหมือนดวงตาของคนทั่วไปเลยจริงๆ และวันนี้นะทุกคนรู้ไหม นวลจันทร์น่ะไปทำงานได้ครึ่งวันนะ แล้วก็ลากลับมาที่ห้อง นวลจันทร์น่าสงสัยที่สุดทุกคนว่าไหม เสียงของแวว พนักงานเสิร์ฟพูดขึ้น ทุกคนเห็นด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะยังไม่มีหลักฐาน ในคืนนั้นนั่นเอง แววอยู่ในห้องคนเดียว เพราะเพื่อนร่วมห้องอีกคนนั้น เลิกงานตอนเที่ยงคืน เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ แววดูละครจบ และกำลังจะเข้านอน แต่ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น แววเดินไปเปิดประตูท่าทางง่วงนอนเต็มที เมื่อเปิดประตูออกก็เจอกับนวลจันทร์ผู้ที่ซึ่งยืนแลบลิ้นเลียปาก แววตกใจรีบปิดประตูทันที เสี้ยววินาทีจริงๆ นิ้วโป้งมือที่กำลังจะกดล็อกลูกบิดประตู แต่มันกลับหมุนกลับด้านอย่างรวดเร็ว และได้เปิดออก แววได้พยายามปิดประตูอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานแรงของนวลจันทร์ไว้ได้ ประตูจึงเปิดออก และทับร่างของแววอย่างรุนแรงจนล้มลง ช่วยด้วย มีเสียงที่เปล่งออกไปเพียงครั้งเดียว ร่างของแววก็แน่นิ่งไป เพราะทนความเจ็บปวด และทนพิษบาดแผลไว้ไม่ไหว เลือดไหลนองไปกองกับพื้นห้อง กลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ลำไส้ได้ถูกกระชากออกมา เสียงเคี้ยวดังสวบๆ พร้อมเสียงครางออกมาอย่างเอร็ดอร่อยที่สุด ข้างห้องของแววได้ยินเสียงร้อง จึงเปิดประตูออกมาดู แต่เมื่อเห็นว่าเสียงนั้นเงียบไปแล้ว จึงกำลังจะปิดประตู แต่กลิ่นคาวเลือดได้คละคลุ้งจนออกมาถึงหน้าห้องเธอ เธอจึงรีบวิ่งออกจากห้อง เพื่อไปเรียกปรางที่อยู่ถัดไปอีกสามห้องทันที เปิดประตูเร็ว มาช่วยแววเร็วทุกคน เมื่อปรางเปิดประตูออกมา ก็เห็นนวลจันทร์นั้นกำลังเดินปรี่มาที่ห้องเธอ เดินมาลักษณะเลือดเต็มปาก เต็มเสื้อผ้า ปรางมองเห็นก็รู้ทันที ว่านวลจันทร์กำลังปรี่เข้ามาหาผู้ที่กำลังเคาะห้องเธอ ปรางได้สติจึงรีบดึงร่างของเพื่อนที่มาเคาะประตูเข้าห้องไปในทันที และล็อกประตูได้ทันก่อนที่นวลจันทร์จะมาถึง ทั้งสองหอบหายใจด้วยความกลัวและตกใจอย่างที่สุด เสียงเคาะประตูดังขึ้น พวกเธอทั้งสองกลัวมากได้แต่ตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วย แต่เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีก เสียงเคาะประตูนั้นดังอยู่นาน แต่สักพักเสียงนั้นก็เงียบหายไป ทั้งสองยังไม่ไว้วางใจนัก แต่ส่วนหนึ่งก็รู้สึกโล่งอก แต่ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง พวกเธอทั้งสองร้องออกมาอย่างตกใจ ช่วยด้วย เปิดประตูทีครับ ผมเองครับ เสียงผู้จัดการชายได้เรียกขึ้น และอีกหนึ่งเสียงก็ดังขึ้น นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ช่วยเปิดประตูออกมาทีครับ ปรางได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโล่งใจจึงเดินไปเปิดประตู พร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังอย่างตื่นกลัวและเสียขวัญ ทุกคนได้มาที่ห้องของแววก็ต้องสยองกับภาพที่พบเห็นอย่างที่สุด จนหลายๆคนนั้นร้องไห้ออกมา ด้วยความเสียใจและสงสารแววอย่างที่สุด ปรางได้บอกกับทุกคนไปว่าฆาตกรก็คือนวลจันทร์ หญิงสาวชาวกัมพูชาหน้าตาดีคนนั้นนั่นเอง แต่เมื่อทุกคนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินไปที่ห้องของนวลจันทร์ ก็พบกับประตูห้องได้เปิดทิ้งไว้ ทุกคนจึงเดินไปดู ก็พบว่าเสื้อผ้าและของใช้ในบางส่วนได้หายไปแล้ว นวลจันทร์ได้หนีไปเสียแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกคนก็ไม่ยอมเปิดประตูให้กับใครจนกว่าจะได้ยินเสียงของคนที่มาเคาะนั่นเอง เพราะพวกเขานั้นยังหวาดผวากับผีปอบนวลจันทร์เป็นอย่างมาก ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครก็ได้ช่วยกันออกตามหาผีปอบนวลจันทร์กันหลายวัน แต่ก็ไม่เจอ ทั้งหมดได้กำชับที่ท่าเรือ ร้านค้าต่างๆ และบริษัทท่าเรือต่างๆ ให้แจ้งกับตำรวจเมื่อเจอนวลจันทร์ แต่หลายวันเข้าก็ไม่มีผู้ใดที่ได้พบเห็น ไม่มีใครพบเห็นผีปอบนวลจันทร์อีกเลย คาดว่าผีปอบนวลจันทร์จะต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในเกาะแห่งนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนวลจันทร์ผีปอบเขมร หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ แอดมินฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและการรับฟัง สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ